สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนค่ะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาค่ะ เมื่อวานนะคะ นักเรียนเราได้เข้าค่ายภาษาไทยและห้องสมุดใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
สนุกและนักเรียนได้ทำกิจกรรมนะคะ
สนุกค่ะ
ลงในสมุดใช่ไหม อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ สมุดส่งคุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะลูกเราจะมากันต่อค่ะ ในหน้าเก่งมากค่ะมิมี่ถ่ายส่งคุณครูหรือยัง
ขายส่งแล้วค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อค่ะ จากคราวที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องการอ่านฉลากยาใช่ไหมคะ แล้วก็คู่มือเอกสารของโรงเรียนข่าวสารทางราชการ คุณครูดาได้ให้การบ้านไว้ใช่ไหม ใครทำเสร็จแล้วมั่ง ที่ให้ทำฉลากยาจำได้ไหมคะ
ใส่ใบงานหนูเสร็จแล้วค่ะ ใส่ในแฟ้มแล้วค่ะ ถ่ายไปแล้วค่ะ
ไหนขอดูของชยานันท์หน่อยค่ะ โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ชยานันท์ส่งส่วนตัวคุณครูดาก็ได้นะคะ โอเค ใครเสร็จแล้วส่งคุณครูดาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนนะคะ เราก็ได้ให้อ่านหนังสือในสมุดไปด้วยหรือเปล่าวันนั้นไม่ได้ให้อ่านนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือในสมุดกันนะคะ เด็กๆคะเปิดนะคะ ชุดกิจกรรมภาษาไทยในหน้า 97 ก่อนค่ะ เรานะคะจะมาจบในเรื่องของการอ่านกันก่อนนะคะลูก มาดูค่ะ การเลือกอ่านหนังสือนะคะ ที่มีคุณค่าตามความสนใจค่ะ นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้เลย หนังสือเนี่ยนะคะ นักเรียนมีหลายประเภทค่ะ แต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีรายละเอียดหรือโครงสร้างนะคะ แตกต่างกันไปตามลักษณะของหนังสือค่ะ ซึ่งจะแบ่งนะคะ เป็นประเภทนะคะ ได้2ประเภทใหญ่ๆค่ะ ก็คือ 1 หนังสือที่ให้ความรู้และข่าวสารนะคะ ขีดเส้นใต้ไว้เลย ครูดาเคยถามค่ะ พี่ปีที่แล้วเลยเนี่ยที่เรียนออนไลน์นะคะ ถามว่า หนังสือแบ่งได้กี่ประเภท พี่เขายังตอบไม่ถูกเลยนะ นักเรียนไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องตอบได้นะคะ หนังสือนะคะ แบ่งด้วยกันนะคะ 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือหนังสือนะคะ ที่ให้ความรู้และข่าวสารค่ะ กับ2นะคะ ก็คือหนังสือที่ให้ความบันเทิงนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ นักเรียนหนังสือที่ให้ความรู้และข่าวสารคืออะไร เป็นหนังสือนะคะ ที่ควรอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เช่นหนังสือพิมพ์ หนังสือเรียนนะคะ บทความสารคดีต่างๆอย่างตอนนี้ค่ะสิ่งที่เราควรอ่านบ่อยๆก็คืออะไรคะพวกบทความวิธี การดูแลตัวเองป้องกันตัวเองให้ห่างจากโรคใช่ไหมคะโควิดใช่ไหม สมมุติเขาเห็นไหมช่วงนี้มีข่าวมีบทความมีเรื่องราววิชาการมากมายเลยค่ะว่า ให้นักเรียนสังเกตอาการตัวเองถ้าเกิดสงสัยตัวเองนะคะจะมีอาการเป็น เกี่ยวข้องกับโรคโควิดใช่ไหมอาการเบื้องต้นเป็นอย่างนี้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 นักเรียนเคยอ่านไหมคะ เคยไหมและสังเกตตัวเองไหมคะลูกพออ่านแล้วสังเกตตัวเองสังเกตจากคนรอบข้างอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเป็นบทความนะคะที่ ให้ความรู้และข่าวสารในตอนนี้นะคะนักเรียน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเรียนรู้ของเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าต้องอ่านแค่หนังสือพิมพ์แล้วไม่ต้องแล้ว Facebook เราก็สามารถดูได้ใช่ไหมคะ Facebook ตอนนี้ก็คือสามารถอ่านข่าวสารต่างๆได้ แต่นักเรียนคะเวลานักเรียนอ่าน Facebook อะไรพวกนี้นะคะนักเรียนต้องพิจารณาก่อนนะลูกว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นข้อคิดเห็นบางคนค่ะไปเห็นคนนู้นโพสต์ก็ไปเห็นคนนู้นโพสต์ก็ก๊อปมาค่ะก๊อปมาโพสต์ของตัวเองนะคะเอาเรื่องราวมาโพสต์กันบางทีมันก็ไม่ได้เป็นข่าวสารที่ถูกต้องทีเดียวนะคะต่อมาค่ะข้อที่2นะคะก็คือหนังสือที่ให้ความบันเทิง เป็นหนังสือนะคะที่อ่าน นะคะเพื่อความเพลิดเพลินผ่อนคลายอารมณ์ให้ข้อคิดต่างๆในการดำเนินชีวิตค่ะซึ่งควรอ่านนะคะในยามว่างหนังสือนะคะที่ให้ความบันเทิงมีหลายอย่างเลยค่ะ การ์ตูนนิทานนิยายเรื่องสั้นใช่ไหมคะถ้า ปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้อ่าน นิทานนิยายหรืออะไรอย่างนี้ค่ะบางทีเราก็จะเสพข่าวจากอะไรคะ Facebook Instagram หรือบางคนก็จะมีการเสพข่าว
อินเทอร์เน็ตค่ะ
ผ่านทางข้อมูลอินเทอร์เน็ต Google หรือจะเป็น TikTok ก็มีใช่ไหมคะ TikTok บางคนอ่ะเขาเล่นเพื่อความบันเทิงแต่บางคนเขาก็เล่นเพื่อให้ข่าวสารเห็นไหมคะนักข่าวหลายคนก็จะอัดคลิปใน TikTok แล้วก็แจ้งข่าวสารสมมุติว่า รัฐมนตรีวันนี้ประชุมครม.กันเรื่องมาตรา33มาตรา39มาตรา40นักข่าวก็จะมาสรุปสั้นๆโดยใช้การอัดคลิปนะคะผ่านลงทาง TikTok อย่างนี้นะคะก็จะเป็นนะคะบางทีเราอาจจะดูเหมือนว่าเราอะค่ะถ่ายทอดให้ความรู้นะคะ แต่บางทีเราเสพอาจจะเสพด้วยเพื่อความบันเทิงก็ได้นักเรียนมีหนังสือที่ชอบอ่านไหมคะ มีไหมลูก
มีค่ะ
หนังสือที่ชอบอ่านของหนูคืออะไรกันลูก
ก็หนังสือพาตีตอนป.3หนังสืออะไรนี้หนูก็เอาไว้อ่านก่อนนอนทุกครั้งค่ะ
ไหน มีใครมีหนังสือในดวงใจไหมคะมีไหม มีไหมมีใครมีหนังสือในดวงใจไหมคะ
หลายเล่มอะที่มันเป็นหนังสือนักสืบผมชอบดูชอบอ่าน
ของหนูมันไม่ได้เป็น
ที่มันเป็นหนังสือที่มัน
หนังสือแต่ว่าของหนูมันจะเป็นแอปไว้อ่านนิยายค่ะที่เขาแต่งขึ้นมา
พวกเว็บอะไรพวกเว็บตูนใช่ไหมคะ พวกเว็บตูนนะคะ
ของหนูเป็นแอปจอยค่ะ
ใช่
อะไรนะคะ ของหนูอะไรนะคะลูก
แอปจอยค่ะ
แอปจอย ปวลิสาปวลิสาไปหยิบหนังสือมาแล้วนะคะหนังสือของหนูที่หนูชอบอ่านคืออะไรคะ ชื่ออะไรลูก
มันเป็น สอนหนูทีหนูอยากเก่งเป็นหนังสือสองภาษาค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะเป็นหนังสือสองภาษาอย่างบางทีนะคะเขาก็จะเป็นหนังสือที่บทความจากภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็แปลลูกแปลกลับมาเป็นภาษาไทยนะคะการอ่านหนังสือบทความภาษาอังกฤษเนี่ยครูดาว่าโอเคเลย โอเคเลยค่ะมีใครอยากบอกครูดาไหมมีหนังสืออะไรที่ชอบอีก แต๊กหนูชอบอ่านหนังสืออะไรลูกชอบอ่านอะไรคะ
ชอบอ่านการ์ตูนค่ะ
การ์ตูนเรื่องอะไรที่หนูชอบที่สุด เอ้ยปิดไมค์ก่อนลูก
ประวัติศาสตร์
อะไรนะคะ
เป็นหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับราชการ
อ๋อเป็นหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับราชการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมีบางคนนักเรียนสังเกตสิในห้องเราเนี่ยนะคะบางคนจะชอบอ่านแบบอะไรคะ บางคนเนี่ยจะชอบอ่าน
อยากมีความรู้อะค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะต้องพูดว่าบางคนชอบอ่านแบบ แนวประวัติศาสตร์บางคนชอบอ่านแบบ แนวจิตวิทยาบางคนชอบอ่านแบบ ผ่อนคลายเบาสมองการ์ตูนความสนุกอย่างเดียวบางคนนะคะก็จะอ่านแตกต่างกันไปนะคะหนังสือที่นักเรียนชอบก็จะแตกต่างกันไปคราวนี้ค่ะนักเรียนเรามาดูค่ะการพิจารณาประเมินคุณค่าของหนังสือนะคะหากผู้อ่านนะคะรู้หลักนะคะการประเมินก็จะทำนะคะให้การอ่านหนังสือนั้นนะคะมีคุณค่าและมีความหมายยิ่งขึ้นค่ะอ่านนักเรียนมาดูค่ะ ถ้าเป็นการอ่านหนังสือพิมพ์นักเรียนจะอ่านหนังสือพิมพ์นักเรียนสังเกตนักเรียนตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ใครยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ไหมคะมีไหม ยังมีอยู่การอ่านหนังสือพิมพ์นะคะลูกนักเรียนสังเกตสิเขาจะใช้ตัวอักษรที่ใหญ่และเด่นถ้าเป็นเรื่องดังเรื่องอะไรคะเพื่ออะไรคะวัตถุประสงค์ของเขาเลยเพื่อเวลาเราผ่านชั้นผ่านอะไรการมองเนี่ยตัวอักษรใหญ่สีเด่นชัดนะคะ ตามหลังเนี่ยสีก็มีความสำคัญนะคะเพราะจะเป็นการดึงดูดนะคะเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยให้มองสะดุดตาเอ้ยอยากจะอ่านหรืออยากจะเรียนรู้นะคะก็จะแตกต่างกันไปนักเรียนคะการพาดหัวข่าวค่ะ1หัวข่าวต้องตรงกับสาระของข่าวแล้วก็ใช้ภาษาที่กระชับเข้าใจง่าย ไม่ใช้ภาษาที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือผิดความหมายนะคะเรื่องนี้สำคัญเลยนะลูกถ้าเรา นักเรียนเห็นใน Facebook ไหมคะที่ เพจต่างๆมาโพสต์เรื่องดาราว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายมันไม่ได้เป็นจริงดาราก็เลยมีการฟ้องร้องกันนะคะให้ขอโทษให้อะไรอย่างนี้กันนะคะต่อมาค่ะเนื้อหาของข่าวนะลูกต้องเป็นจริงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไล่เรียงเหตุการณ์นะคะให้ถูกต้องไม่ควรมีความคิดเห็นส่วนตัวครูดาบอกแล้วถ้าเป็นข่าวอะไรพวกนี้ต้องเป็นข้อเท็จจริงลูกอย่าเป็นข้อคิดเห็นความคิดส่วนตัวของเราใส่ลงไปในข่าวไม่ได้เลยนะคะเพราะถ้าเราใส่ลงไปในข่าวเนี่ยเราจะมีอารมณ์ของเราในการใส่ไปมันอาจจะไม่ได้เนื้อข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงค่ะต่อไปนะคะต้องเป็นข่าวที่ให้ความรู้แก่สาธารณชนไม่ทำลายนะคะความมั่นคงของชาติและศีลธรรมอันดีงามของประชาชนใช้ภาษาอย่างสุภาพค่ะมีนะคะหลักฐานขีดเส้นใต้ตรงด้านล่างไว้เลยค่ะลูกมีหลักฐานอ้างอิงที่มาสถานที่เวลาบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะเพราะจะทำให้ข่าวนั้นค่ะลูกค่ะน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะการพิจารณาคอลัมน์อื่นๆค่ะลูกคอลัมน์อื่นๆอาจจะไม่ใช่ข่าวแล้วนะคะนี้อาจจะเป็นคอลัมน์พวกบทความบันเทิงประกาศโฆษณาหรือความรู้ต่างๆนะคะนักเรียนก็จะต้องอ่านและพิจารณาดีๆนะคะเพราะว่าต้องดูในเรื่องของการใช้ภาษาการเขียนและคุณค่าที่ได้รับค่ะครูดาเป็นคนชอบอ่านบทความจากตามนิตยสารหรือ สมัยครูดาก็คือทันอยู่นะคะสมัยนี้ก็ทันแหละนักเรียนหนังสือพิมพ์ในเซเว่นก็ยังมีขายแต่อาจจะได้รับความนิยมน้อยลงไปนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนมาดูการอ่านหนังสือบันเทิงคดีค่ะหนังสือบันเทิงคดีก็จะ ให้ความสนุกนะคะบันเทิงบอกแล้วบันเทิงก็คือให้ความสนุกให้ความเพลิดเพลินกับเรานะคะจะต้องดูค่ะแนวคิดสำคัญของผู้เขียนนะคะซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องกาดอกจันไว้หน้าข้อ1ได้เลยค่ะ กาดอกจันไว้เลยค่ะณัฐรัตน์กาไว้เลยค่ะต่อไปค่ะข้อที่2การวางโครงเรื่องต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ3ค่ะตัวละครนะคะมีพฤติกรรมสมจริงสะท้อนสภาพชีวิตและสังคมนะคะตามความเป็นจริงมันก็คือต้องอ้างอิงจากเรื่องจริงนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อมานะคะสำนวนภาษาใช้ภาษาเหมาะสมถ้อยคำสละสลวยชัดเจนนะคะและทำให้ผู้อ่านนะคะ ผู้อ่านค่ะเกิดอารมณ์คล้อยตามนะคะ คราวนี้ค่ะนักเรียนเวลาเราใช้สำนวนภาษาเราอะค่ะอยากจะดึงดูดให้คนคล้อยตามเราเราก็จะต้องเป็นไงคะเขียนให้ดึงดูดเขียนให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันน่าอ่านหรือ การถ่ายทอด เรารู้สึกว่าเราอยากจะอ่านจนจบนะคะ ต่อไปค่ะลูกนักเรียนดูหน้า99ค่ะหน้า99นะคะครูดาจะให้นักเรียนทำเฉพาะด้านบนค่ะก็คือแบบบันทึกความรู้จากการอ่านหนังสือพิมพ์นะคะด้านบนค่ะนักเรียนดูกาดอกจันไว้เลยค่ะการบ้านวันนี้ให้นักเรียนนะคะไปนะคะไปลองทำดู ต่อไปค่ะมารยาทในการอ่านเราจะไปเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือมารยาทในการอ่านค่ะ คุณครูดาขอให้ปวริศาอ่านให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
การอ่านหนังสือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนโดยเฉพาะนักเรียน เพราะการอ่านหนังสือจะทำให้ได้รับความรู้กว้างขวาง สามารถนำความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์หรือแก้ปัญหาต่างๆได้ และ ควรคำนึงถึงมารยาทในการอ่าน ซึ่งมีดังนี้ 1. อ่านหนังสือให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่อ่านหนังสือในเวลาที่ไม่ควรอ่าน 2. ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น 3. ไม่ควรแย่งอ่านหรือชะโงกหน้าไปอ่านในขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ 4. ไม่อ่านสิ่งที่เป็น งานเขียนส่วนตัวของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต เช่น จดหมาย บันทึกส่วนตัว เอกสารส่วนตัวอื่นๆ 5. ไม่ควรทำสิ่งอื่นขณะอ่านหนังสือ เช่น ฟังเพลง ดูโทรทัศน์ เล่นกัน รับประทานอาหาร เพราะจะทำให้ไม่ได้รับประโยชน์จากการอ่านเต็มที่ 6. ไม่ทำลายหนังสือ ใช้หนังสือด้วยความระมัดระวัง 7. หากยืมหนังสือมาอ่านต้องรักษาอย่างดี และรีบส่งคืนทันทีเมื่ออ่านจบ
เรามาดูนะคะมารยาทในการอ่านนะคะนักเรียนง่ายมากๆเลยค่ะนักเรียนดูนะคะมารยาทในการอ่านก็เหมือนมารยาทในการเขียนในการฟังการดูนั่นแหละค่ะนักเรียนอ่านหนังสือต้องอ่านให้ถูกต้องตามกาลเทศะไม่ควรอ่านในที่นะคะในเวลาที่ไม่ควรอ่านเช่นเวลานั่งรถมีไหมใครชอบอ่านหนังสือเวลานั่งรถ น่ายกมือกันเป็นแถวเลยเห็นไหมคะเวลานั่งรถไม่ควรอ่านนะคะเนื่องจากรถเนี่ยการเดินทางนะคะเวลารถขับเร่งเนี่ย ไม่ใช่เร่ง
มันจะทำให้เรามึนหัว
เวลา ใช่ค่ะเวลารถขับไปอ่ะใช่เวลารถขับไปใช่ไหมคะเราเนี่ยจะต้องใช้สายตาเพ่งในการอ่านมองบรรทัดใช่ไหมคะลูกมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอะไรคะ
เพราะว่าตาวาย
สายตาเป็นไงเพ่งจดจ่อมากๆจะทำให้เราเกิดอะไรคะปวดตามากๆและจะทำให้สายตาเสีย
ตาลาย
ใช่ตาลายสายตาเสียได้นะคะแล้วก็ไม่ควรอ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่นค่ะนักเรียน นักเรียนอ่านคนเดียวอาจจะอ่านในใจอ่านเบาๆนะคะแต่ไม่ใช่แบบโหตะโกนเลยมันก็ไม่ใช่นะลูกนะต่อไปค่ะ3ไม่ควรแย่งอ่านหรือชะโงกหน้าไปอ่านในขณะที่เพื่อนกำลังอ่านเพื่อนอ่านอยู่ อย่างเงี้ยไปเหล่เขาไปจ้องเขาอะค่ะบางทีนะคะนักเรียนเรื่องที่เขาอ่านเขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวก็ได้นะคะปิดไมค์ด้วยค่ะใครเอ่ย เขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวก็ได้นะคะซึ่งเป็นมารยาทที่ไม่เหมาะสมในการที่แบบเพื่อนอ่านอยู่ ไปเหล่ไปมองเขาอย่างนี้นะคะ3ต่อไปข้อ4ค่ะลูกไม่อ่านสิ่งที่เป็นงานเขียนส่วนตัวของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาตเช่นนะคะจดหมายบันทึกส่วนตัวเอกสารส่วนตัวสมมุติว่าวันนี้นะคะชยานันท์โกรธครูดามากเลยครูดาดุชยานันท์ ชยานันท์ทำไมเธอดื้ออย่างนี้ทำไมเธอนำเพื่อนนำทีมเพื่อนไปเล่น ชยานันท์โกรธมากค่ะ ครูดานะหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เขียนบรรยายความรู้สึกเราไม่ได้ทำเลยทำไมครูดาไม่ฟังเราจุดๆๆๆๆ พอเวลิสาเห็นชยานันท์เขียนอะไรอ่ะ เขียนอะไร เราต้องทำเป็นโคนันซะแล้วแหละ เราค่อยๆไปสืบอ๋อเดี๋ยวเราใช้ตอน เราสืบตอนชยานันท์ไปกินข้าวแล้วกันเราจะย่องตัวนะคะหายตัวนินจาฮาโตริแอบขึ้นมาที่ห้องแล้วก็เปิดดูอ่านอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะไม่เหมาะสมนะคะลูกไม่ควรไปอ่านสิ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นคนทุกคนค่ะมีหมดค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูดาทุกคนจะคุณพ่อคุณแม่นักเรียนหรือใครก็ตามแต่ต่างมีมุมส่วนตัวมีเรื่องส่วนตัวที่ไม่อยากจะบอกให้ใครทราบก็มีกันหมดนะคะเราไม่ควรที่จะไปอ่านนะคะในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นค่ะต่อมาค่ะลูกค่ะไม่ควรทำสิ่งอื่นในขณะอ่านเนี่ย ฟังเพลงดูโทรทัศน์เล่นโอ้โหรับประทานอาหารอ่านหนังสือนะแต่มือ อับไปด้วยอย่างนี้ก็ไม่เหมาะนะคะเพราะบางทีอาจจะทำให้อาหารหล่นไปในหนังสือหรือนะคะจะทำให้เราไม่ได้รับประโยชน์จากการอ่านเต็มที่แต่ก็มีนะบางคนเพื่อนครูดาก็เป็นนะคะเวลาอ่านหนังสือสอบเขาบอกว่าเขาจะอ่านอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่านหนังสือสอบแต่เขาต้องเปิดเพลงไปด้วย เขาบอกว่าถ้าไม่เปิดเพลงเขาอ่านหนังสือไม่เข้าหัว ก็แตกต่างกันไปใช่ไหมคะเห็นปะบางคนบอกไม่นะไม่ได้เปิดแล้วมันรบกวน ตาอ่านหนังสือแต่ปากร้องเพลงอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะแต่บางคนบอกได้เราทำได้มันเป็น ลักษณะเฉพาะตัวนะคะนักเรียนที่แตกต่างกันไปค่ะลูกต่อมานะคะลูก ต่อมา ไม่ทำลายหนังสือใช้หนังสือนะคะด้วยความระมัดระวังค่ะหนังสือนะคะยิ่งถ้าเป็นหนังสือที่นักเรียนยืมเขามาเนี่ยยืมจากห้องสมุดยืมเพื่อนมาเวลานักเรียนอ่านนะคะนักเรียนเพื่อนซื้อมาโอ้โหเล่มใหม่กริบเลยแต่นักเรียนไปอ่านเปิดที หน้าแทบฉีกไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะลูกมันก็จะทำให้คนนะคะที่เป็นเจ้าของจะรู้สึกเป็นไงคะ โอ้โห ไม่โอเคเลยนะคะจะรู้สึกไม่โอเคเลยนะคะแล้วรู้สึกว่า เป็นเราอะค่ะเพื่อนยืมหนังสือที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะคะใช้แล้วแบบไม่ระมัดระวังเราจะรู้สึกเสียใจไหม
เสียใจค่ะ
ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มั่งเคยไหม เคยไหมอ่ะปวลิสาเคยไหมลูก
เคยค่ะ
หรอแล้วหนูรู้สึกยังไง
หนู เกือบร้องค่ะ
เกือบร้องเพราะบางทีหนังสือที่เรามีอะค่ะเป็นหนังสือที่เป็นเงินเก็บเราซื้อเองใช่ไหมคะบางทีอาจจะเป็นของที่เราเก็บสะสมมานะคะ เราก็จะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะคะเสียเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนจะเสียความรู้สึกเหมือนกันนะถ้าเขาเอาของเราไปใช้แล้วไม่ทนุถนอมนะคะต่อมาค่ะหากยืมหนังสือมาอ่านต้องรักษาอย่างดีค่ะและรีบนะคะส่งคืนทันทีนะคะเมื่ออ่านจบถ้าเรียนยืมเขามาค่ะลูกนักเรียนยืมเขามายืมห้องสมุดยืมเพื่อนมานะคะก็รักษาอย่างดีนะคะแล้วก็พออ่านจบปุ๊บก็รีบส่งคืนเจ้าของเลยค่ะต่อมาค่ะนักเรียนด้านล่างนะคะให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการปฏิบัติตามนะคะมารยาทในการอ่านมา5ข้อค่ะ เดี๋ยวคุณครูได้เปิดอันนี้ก่อน นักเรียนลองบอกสิมารยาทนะมารยาท
บอกประโยชน์มารยาทในการอ่านใช่ไหม
ใช่บอกประโยชน์มารยาทเดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวเราทำไปด้วยกันสักครู่นะลูกนะครูดา นี่หน้าจอก่อน เรามาดูกันค่ะนักเรียนเขาบอกให้บอกประโยชน์นะคะมาประโยชน์ของการปฏิบัติตามมารยาทนักเรียนว่าประโยชน์ของเขามีอะไรบ้าง ตะกี้ที่ครูดาบอกใช่
ไม่สังคมรบกวนผู้อื่น
ตะกี้เพื่อนบอกใช่ไหมคะ ผู้อื่นไม่เสีย สมาธิในการอ่าน ผู้อื่นไม่เสียสมาธินะคะในการอ่านเราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราไม่อ่านเสียงดังรบกวนเพื่อนนะคะเพื่อนก็จะไม่เสียสมาธิในการอ่านค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่2ค่ะลูกเขาบอกว่าอะไรคะอย่างยกตัวอย่างข้อนี้ ที่คุณครูดาบอกว่าไม่ทำลายหนังสือใช้หนังสือด้วยความระมัดระวังหากยืมอ่านก็ต้องรีบคืนห้องสมุดทันทีใช่ไหมคะลูก ห้องสมุดก็จะมีความเรียบร้อย อ่านหนังสือให้ถูกต้องตามกาลเทศะนะคะลูก ก็จะทำให้เรานะคะเข้าใจ เนื้อหา หรือ ที่ ข้อ4นะคะ เอาสัก5ข้อแล้วกันอ๋อมี5ข้อพอดี ถ้าเรายืมเขามานะคะแล้วเราไม่ทำของเขาอะคะเสียหายใช่ไหมลูกยืมห้องสมุดมาไม่ทำหนังสือของห้องสมุดเสียหายนะคะก็จะมีหนังสือนะคะ ที่ สามารถนะคะให้ผู้อื่น ยืมต่อไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสรุปความรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับการอ่านโดยตอบคำถามนะคะในหน้าถัดไปกันค่ะ
ครูดาครับทำแบบฝึกหัดหน้าไหนนะครับ
หน้า100ค่ะเรายังอยู่หน้า100ไม่ได้ไปไหนค่ะ สักครู่นะคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แป๊บค่ะ
มันเป็นจอดำครับจอ
สักครู่ค่ะโอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูกันหน้าถัดไปกันค่ะ เราดูหน้าถัดไปค่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนสรุปความรู้นะคะเกี่ยวกับนะคะการอ่านด้วยตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะข้อ1ค่ะลูก สักครู่นะคะเดี๋ยวคุณจะขยับขึ้นให้ ข้อ1สิ่งสำคัญอันดับแรกในการอ่านออกเสียงนะคะทั้งร้อยแก้วและร้อยกองคืออะไรสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยก็คือต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องใช่ไหมคะ อ่าน ออกเสียง ให้ ถูกต้อง นะคะ กูดาแก้ตรงนี้ก่อน ให้ ชัดเจนและถูกต้อง ที่2ผู้ที่จะสามารถอ่านจับใจความได้ดีนะคะจะต้องมีลักษณะอย่างไร ถ้าเราจะอ่านจับใจความได้ดีเราต้องมีลักษณะอย่างไรคะ มีสมาธิ นะคะในการอ่าน มีสมาธิในการอ่าน สามารถนะคะ แยก ข้อ เท็จจริงและ ข้อ คิดเห็นได้
ในการอ่านค่ะไม่ใช่ในการกดค่ะ
อ๋อโอเคแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เมาส์เริ่มงองแงแล้วอะเนื่องจากเครื่องร้อน ไปค่ะข้อที่3นะคะการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อคิดเห็นนะคะข้อแนะนำให้เข้าใจก่อนปฏิบัติตามจะมีประโยชน์อย่างไรบอกแล้วว่าให้เข้าใจก่อนปฏิบัติตามเราก็จะสามารถปฏิบัติตามนะคะ ปฏิบัติตามได้อย่าง ถูกต้อง ทำให้งานนะคะ ทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เหมือนเราอ่านฉลากยาลูกเราก็จะสามารถทำตามนะคะข้อแนะนำได้ นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะข้อที่4ค่ะลูก ข้อที่4นักเรียนมีหลักเกณฑ์ในการเลือกอ่านหนังสืออย่างไร นักเรียนสามารถตอบเป็นของนักเรียนเองได้เลยนะคะไม่ต้องเหมือนกับของครูดาได้อย่างครูดาอาจจะบอกว่ามีเนื้อหา ที่เป็นประโยชน์ มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์เหมาะสม กับวัย นำเสนอน่า สนใจ ได้ค่ะ การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะหน้า 99 นะคะลูกให้ทำด้านบนเดี๋ยวจะให้นักเรียนจดการบ้านเลยแล้วกันนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะลูก 30
30ครับ
กค
กรกฎาคม
64เราจะเจอกันวันที่เท่าไหร่เนี่ยสักครู่นะคะ เราจะเจอกันวันที่2นะลูก
วันที่สอง
หน้า 99 นะคะ ด้านบนนะลูกทำเฉพาะหนังสือพิมพ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะและเรามาเจอกันใหม่นะคะในครั้งหน้าอย่าลืมนะคะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะในช่วงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ